สวัสดีครับ ผมวิทย์ Pretty Gloss นะครับ วันนี้เป็นคอนเทนต์ต่อเนื่องจากเมื่อวาน แล้วผมจะมาพูดถึงการทิ้งรอยจิกของใบเดนิม ทำไมมันถึงทิ้งรอยจิก สาเหตุเกิดจากอะไรนะครับ ก่อนอื่นเราต้องมาพูดถึงเรื่องของการเตรียมผิวก่อนที่เราจะขัด การเกิดรอยจิกบนพื้นผิวที่เราลบผิวส้มเนี่ยมีด้วยกัน 2 ประเภท 2 แบบนะครับ แบบแรกนั่นก็คือระหว่างที่เราขัดไปเรื่อยๆนะครับ ระหว่างที่เราขัดไปเรื่อยๆเนี่ยเกิดมีสิ่งสกปรกที่เราจัดการตั้งแต่ช่องล้างเนี่ยมันอาจจะออกไม่หมด มันอาจจะไม่ 100% นะครับ มันอาจจะมีหลงเหลืออยู่บ้าง แล้วมันขึ้นมาติดบนใบขัดของเราอาจติดตำแหน่งนี้ หรือติดตำแหน่งไหนก็ตามแต่ มันก็จะทิ้งรอยจิกเป็นวงกลมไปตามการหมุนของใบครับ ฉะนั้นวิธีแก้ในเคสหรือกรณีที่เราเจอสิ่งสกปรกขึ้นมาติดบนใบขัดนะครับ นั่นก็คือ ใช้ไฟส่องครับ ใช้ไฟส่องให้อยู่ใกล้ตัวเรามากที่สุด อาจจะห่างประมาณฟุตหนึ่งจะเข้ามุมซ้าย หรือมุมขวาก็ได้หมดนะครับ เวลาเราขัดผ่านไฟ เราก็จะมองตามไฟไปเรื่อยๆ ถ้าหากมันมีรอยจิก ก็ให้รีบยกใบขึ้นมา ยกเครื่องขึ้นมาเลยนะครับ แล้วจัดการใช้แปรงปัดออก เราไม่รู้หรอกว่าอยู่จุดไหน มันจะปนกับน้ำยานะครับ ให้ปัดทำความสะอาดหน้าแพดออก แปรงก็เป็นแปรงขนแข็งๆนิดนึง วิธีการปัดนะครับ ให้สังเกตเส้นใยของผ้ามันจะไปเป็นแนวยาวอย่างนี้นะครับ ให้ปัดตามแนวยาว มันจะออกเร็วครับ แต่ถ้าเราปัดขวางเนี่ยมันจะออกช้าสังเกตนะครับ เห็นไหมครับ เส้นใยมันไปทางมุมขวาเนี่ยครับ ให้ปัดตามแนวเส้นใยของเขา กรณีนี้จะทำให้เราเห็นรอยจิกได้ไวนะครับ กรณีที่เราเห็นขัดผ่านไฟแล้วมันเกิดรอยจิก รีบยกแล้วทำความสะอาดแพดครับทำให้เราเห็นรอยจิกไวแล้วก็ไม่ทิ้งรอยจิกหนัก ซึ่งไฟเป็นส่วนสำคัญนะครับ ในการส่องเอาไว้ดูรอย อีกกรณีหนึ่งที่ทำให้เกิดรอยจิกนะครับ นั่นก็คือเรามาดูตรงขอบใบครับ ขอบใบเขาจะมีความคม ฉะนั้นหากเราขัดแล้วเราเอียงใบขัดอย่างนี้ แน่นอนครับ ขอบด้านนี้ก็จะไปจิก แล้วก็ขอบด้านนี้ก็จะเข้าไปทำความเสียหายกับชิ้นงานที่มีความต่างระดับกัน ฉะนั้นจะไม่เข้าไปนะครับ จะขัดรักษาระยะ ขอบใบเขามีความคมนะครับทำให้เกิดรอยจิกได้ฉะนั้นเราก็จะขัด แพดเดนิมแบบหน้าเรียบๆอย่างนี้ครับ เรียนรู้การ overlap ชิ้นงานต่างๆ ก็จะทำให้ลดการเกิดรอยจิก ทีนี้ถ้าเกิดรอยจิกแล้วทำยังไง เราก็จะใช้ใบขัดขนแกะนะครับ มาเก็บรอยจิกของใบเดนิม แต่ถ้ารอยจิกอยู่บน clear นิ่ม เป็น clear coat ที่นิ่มนะครับ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ใบขัดขนแกะ อาจจะใช้ฟองน้ำขึ้นมาลบรอยจิกก็จบได้เหมือนกันครับ เพราะด้วยลักษณะ clear ของเขาที่นิ่ม ทีนี้สิ่งที่น่ากลัวก็คือ clear รถที่แข็ง หากเราไปทำรอยจิก ไปสร้างรอยจิกไว้ข้างบน มันก็จะขัดออกยาก เพราะ clear เขาแข็ง ขนแกะอาจจะ part เดียวไม่ออกไม่หมด อาจจะต้อง2 part ฉะนั้น clear แข็งก็ขอให้ระวังกันด้วยนะครับ ถ้ามันไม่ทิ้งจิกก็ต้องเฝ้าระวังให้ดี ถ้ามันจิกมาเมื่อไหร่ มันก็จะลบออกยากสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ